โอเคก็เจอเจอริวแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
นะแล้วก็เอ่อตอนเนี้ยคืออย่างนี้ยุคนี้มันเป็นยุคที่เหมือนกับว่าทุกคนน่ะมันต้องมีเขาเรียกว่าโซเชียลเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดีย
เออมันเป็นอย่างนี้ยนี่คือผมผมผมก็ประมาณว่าผมล้างลาไปแล้วก็ผมก็ผมหนีจากโซเชียล
ถูกต้องไหม อ่า อ่ะไม่เป็นไร อ่ะเข้าใจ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 ทีนี้อย่างนี้คือบางทีเขาดูอ่ะคนเขาดูเขาดูริวอ่ะเขาอาจจะติดตามไม่ได้หรือติดต่อไม่ได้ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับครับ
ทีนี้ไม่ทราบว่าเดี๋ยวขอขอ Facebook
ได้
ขอทุกอย่างที่สามารถติดตามริวได้นะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอเผื่อใครที่เขาอยากจะช่วยหรืออะไร
ใช่ อืม
หรือถ้าสมมุติว่าตอนตอนนี้คุณบอยเป็นผู้จัดการคุณริวอยู่ใช่ไหมช่วยดูแลช่วยดูแล
<laughs> ก็ช่วยก็ช่วยช่วยทุกเรื่อง
ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอาจจะมี contact ที่สามารถเนี่ยเอ่อเผื่อมีใครติดต่อมาผมผมจะทำโซเชียลมีเดียให้เพื่อให้คนติดตาม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวริวเขาจะมี
เข้ามา
Facebook แฟนเพจแฟนเพจ
อ่าอ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปก่อนเนาะเพราะว่าเรามีธุระแต่จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวประสานเรื่องงานเรื่องอะไรให้
อ่า ครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณนิกกี้
นะทยอย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนก็ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวลุยกัน
โอเค
ทีนี้ทีนี้จะบอกว่าตอนนี้ข่าวมันออกไปแล้วเพื่อนไม่ต้องไปเสียใจกับอะไรอดีตมันคืออดีตเว้ยใช่ป่ะคือเราคิดว่าเราเดินแล้วเราสะดุดเท่านั้นเองเราล้มแล้วเราลุกขึ้นมาใหม่ตอนนี้ได้เวลาเขาเรียกว่า
อืม ครับ
modify แล้ว
modify
modify เดี๋ยวกูจะโทรหาพวกเพื่อนๆที่มี connection เรื่องพวกแบบคลินิกสวยๆงามๆให้แล้วลองประสานดูว่าจะช่วยยังไง
โอเค อ่าครับครับขอบคุณครับ
โอเคนะเร็วเพื่อนมีอะไรฝากฝากใครบ้างเผื่อใครอยากจะช่วยเหลืออะไรยังไงติดต่อ
ก็ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยรวมทั้งนิกกี้ด้วยนะครับยังไงก็ติดตามว่าหลังจากนี้เราจะไปอยู่ในช่องทางไหนบ้าง
อ่า อ่า ไอ้ปั้นก็อยากเจอมึงไอ้กำปั้นบาซูก็อยากเจอเดี๋ยวเดี๋ยวกูนะให้มาเจอกัน
<laughs> ว่าอะไรปั้นมามา เจอกันหน่อย ได้
โอเคโอเคนะแล้วเจอกันครับแล้วเดี๋ยวติดตามเร็วเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ